จ๋า
ไป ปลุกใครคนหนึ่งไปปลุกน้องไปน้องยังไม่ตื่นเลยไป
ที่ไหนบนบ้านเหรอ
เออ
จ้ะ
ไปเพราะว่าเราพอเราต้องไปเที่ยวกันไปไม่งั้นไปเที่ยวไม่ได้นะเออ
ไปกับพี่ไป พี่
แยกทาง ไปปลุกเลยนะบอกน้องน้องเจ๊แต่งตัวเสร็จแล้วนะเจ๊พร้อมแล้วนะ
พี่
ก็เมื่อคืน
โอ๊ยโอ้ย
ไป อะไร
ยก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 
เออสะดุดอย่างนี้นะพี่
มันสะดุดอะไรมาแล้วป้าจุงมือเรากลับไปดูดิเดี๋ยวรถออกไปก่อน
ฮะ
แต่เรื่องของน้ำที่จะ
โอเค
เดี๋ยวไปปลุกน้องเลยว่าเจ๊เตรียมพร้อมแล้วนะ เนี่ย ถ้าสายแบบนี้คงไม่ได้ไปเที่ยวกันแน่เลย
มากันจริงหมดเลย
น้องน้องอยู่นู่นน้องอยู่นู่น
ตำรวจมากันเยอะเลย
อะไรคะ
เรียกน้องเลยน้องเจ๊พร้อมแล้วเจ๊น้องน้อง
เขาตื่นยังพี่
ตื่นแล้วเรียกน้องน้องเรียกน้องเลย
น้องจ๋า
คะ
ตื่นนะคะเขาจะพาไปเที่ยวเนี่ย
หนูตื่นแล้ว
คนเนี้ยนะ
ค่ะ
บอกน้องตื่นสาย
โอเครู้ค่ะ
น้องตื่นสายทำไมอยากถามด้วย
น้องตื่นสายทำไมล่ะเขาให้พูดอย่างนี้นะคะ
7 โมงเองเจ๊
ดีมาก
ค่ะ
ทำอะไรเรียบร้อยพารู้เรื่องนะ
ค่ะเดี๋ยวเราพาเจ๊ไปเที่ยว
โอเค
เดี๋ยวป้าย่าพาแกไปพูลวิลล่าเลยเนาะนี่หนูได้ไปหมอปลาให้ไปพูลวิลล่าด้วยป้าไปดูพูลวิลล่าหนูที
ดีทุกคนอย่างนี้พระก็รู้
ค่ะ
พรุ่ง
นะ
บอกส
นี้มีคนเข้าไง
ค่ะ
อนน้องเลยทำไมตื่นสายไปนี้ถามเลย
7 โมงเช้าเองเจ๊
ฮะบอกกลางคืนอย่าเล่นแต่โทรศัพท์บอกด้วยบอกน้อง
หนูไม่ได้เล่นโทรศัพท์
ก็คือ เขาบอกเขาไม่ได้เล่นอะไร
เจ๊ออกไปรอหนูข้างนอกก่อนนะ
ได้พี่เขาก็เป็นคนดี
มีอะไรอีกแล้ว
นะทุกคนเป็นคนดีหมด
อะไรอีกแล้วหนู มีอะไรอีกแล้ว
ไงป้า
จ้า
ไม่ดูโทรศัพท์อะไรทั้งสิ้นนะ
มาปลุกน้องจ๋าใช่ไหมเนี่ย
เออค่อยมาปลุกนะ
ไปซื้อยาไว้นะ
แล้วเขาตื่นยังล่ะ
เนี่ยตื่น
ตื่นแล้วเหรอ
พูดคุยกันแล้ว
อ๋อแล้วป้าจะไปเที่ยวที่ไหนเนี่ย
อืม อืม
นี่พี่เขาจะพาไปเนี่ย
อืม
จะพาไปเที่ยวไหนอ่ะ
ไม่
เที่ยวไหน
เจ๊จ๋า
จ๋า
เที่ยวไหน เร็ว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 
เจ๊
จ๋า
บอกเขาหน่อยว่ากลางคืนอย่าดูแต่โทรศัพท์ ไปเชื่อแต่เพื่อนอย่างเดียวเลย
เอาเดี๋ยวพี่เขา
ไม่ได้
แล้วทะเลาะกับไอ้เพื่อนขี้ฟ้องทั้งหลายนี่แหละ
เนี่ย
ไม่
น้องเขาเป็นคนดีนะพี่เนี่ย
เจอหนู
แต่ก็ไปเชื่อใครก็ไม่รู้เนี่ยไม่เชื่อผัวแล้ว
โอ้ยเป็นคนดี
เชื่อผัวที่สุด
ใครฟ้องอะไรเชื่อหมดทุกอย่าง
ไม่เชื่อ
เป็นคนดีเช่นกันอย่างนี้พารู้
มาหอมหน่อยหอมหน่อยหอมหน่อย
เอาหอมหอมแก้มเจ๊หน่อย
เจ๊เขาก็เป็นคนดีเนี่ย
อืมอืม
เจ๊เขาจูบปากเจ๊อย่างนี้นะ
อืม
เออห้องน้ำก่อน
ไม่เลยนะคุยเลยนะ
เจ๊จ๋าเดี๋ยวไปรอป้าเดี๋ยวพรุ่งนี้พาพี่อุ่นนี่พี่อุ่นนี่หนูเลย
หนูหมูแล้วเนี่ย
ไม่ที่รัก
อุ่นแล้วอุ่นแล้วค่ะ แต่ยังไม่ได้ชิมนั่นน่ะ
ไอเนี่ยไก่ไปไหน
อยู่
เอาให้กินกันเลย แล้วเนื้ออยู่ไหน
เอาไปแล้วเดี๋ยวเอามาให้น้องอาร์ม นั่นแหละนี่เหลือสองชิ้น
เฮ้ยเอาเนื้อใช่ไหม
เหลือสองชิ้นเองนะ
เออของฉันเนื้อเอาไหมเอาอยู่นี่อยู่ไหน
อยู่นู่นที่ร้าน
ฮะ
ถือไปแล้วแก
เอาเนื้อมาเวฟแกกินไก่อย่างเดียวป้าขโมยเนื้อผมไปทำไมอะ
โทร
ยังไม่ได้หยิบอะไรเลยเนี่ย
หยิบไปเยอะแยะเนี่ยไปขโมยทำไมวะ
เออ
เฮ้ยขโมยทำไม
เออ
ขโมยเนื้อมา
พูดกันอย่างนี้ได้ยังไง
โอ้ยขโมยเนื้อทำไมวะ
เดี๋ยวตำรวจก็มา
เรียกน้องเลยเร็วๆเจ๊จะไปเรียกน้องเร็ว
น้องจ๋า
ไปเรียกเลย
อืม
ดังๆเลยน้องจ๋าเลย
น้องจ๋าพี่ให้เรียกนี่นะเขาทำเรียบร้อย
เรียกเร็วๆจะไปแล้ว
เร็วๆตีฉันทำไมเดี๋ยวพี่โน
เอาตีฉันทำไมล่ะ แล้วตะกิดจะให้เขาเรียกเนี่ย
ดมา
อืม
ป้า
ถือ
อืม
ก็เรียกสิป้า
ปืน
เออ
เรียกดิ
เออ
เรียกเลยเนี่ยเรียกเลย
ไม่งั้นไม่ได้ไปเรียกเร็วๆเร็วๆเรียก
ชิบหายไววอด
ป้าเรียก
เร็ว
โอ้ยกูเจ็บนะเนี่ย
สิเร็ว
ๆไม่ได้เจ็บตะกิดไม่ได้เจ็บต้อง
เดี๋ยวมากันเต็มที่นะ
ป้าเรียกดิเรียกเลย
เรียกน้องดิ
เดี๋ยวพระก็จัดสรรให้คนมายิงอ่ะ
อาม เอาป้ารัตนายัดตู้เย็นไหม
เออ
เออมา
ยัดเลย
อย่า
จับรัด
ยัดเลย
จับยัดเลย
จับใส่ตู้เย็น
ยัด ไข่ไหลนี่แหละ
จับยัด จับยัดตู้เย็นเลย
เออเออเออใส่ตู้เย็นเลยเอา
มุดเลย
ใส่ได้ไหม
จับมุดเลยเอาหัวมุดเข้าไป
เออ
เดี๋ยวความเป็นจริงมากันหมดแล้ว
ไปไป
เออ
เดี๋ยวนะชีวิตจริงเรารู้เรื่องหมดเลย
จะไปไหนป้าจะไปไหน
ไม่เอาเลยย่าเอาไปกินเลยไม่เอาแล้ว
ฮะ
ไม่เอาแล้ว
เหลือสองชิ้นเองอ่ะ
เออแกไปเถอะ
โอ้โหเนื้อหมานี่นะ
เออรัตนาชอบไง
โอ้โห
ก็เก็บไก่ไม่หนูไง
บ้ากินไหมเนื้อหมาเหลือสอง
หนูไม่กินกลางวันไงลูก
โอ้ยเจ๊เขาเป็นคนดีนะแต่กูให้เจ๊เขากินนั่นแหละ
ชิ้นเองนะ
เหลือโอ้โห
เนื้อหมาแดดเดียวอ่ะป้า
ปากหวานเชียว
เนื้อหมาแดดเดียวอ่ะ
อืม
เหลือสองชิ้น
ทำอะไร
เนื้อหมาแดดเดียว
พระก็จัดสรรความเป็นจริงนะ
แล้วก็มีอะไรนะ
อืมอืมอืม
ไก่
ไก่
ไก่จากที่ไหน
เดี๋ยวแกก็ไปกับคนอื่นต่อ
เออ ลืมแล้ว
เครื่องในไก่
นี่นะฟ้ารู้เรื่องอ่ะ
อ๋อเครื่องในไก่
เรื่องมันยังไม่สุกอะอาม เครื่องในไก่มันยังไม่สุกอะ ป้าก็ชอบกินแบบนั้นน่ะ
โอ้ต้องกินของดิบเหรอ
เออเจ้าของดิบยายก็ชอบแบบของดิบอ่ะ
โอ้ยสมก็เป็นแสงกระสือสองจริงๆเลยเนาะ
เออเป็นงั้นเหรอป้า
เจ๊ก็เป็นคนดีหนูก็เป็นคนดีดีคนละแบบพระรู้เรื่องหมด
อืม
สมก็เป็นแสงกระสือเลยจริงๆนะ
โอ้ย ต้องดีทุกคนแหละ
สมก็เป็นกระสือเลยเนาะ
อืม
แล้วตอนคืนป้าได้ไปกินอะไรไหมอ่ะกลางคืนเนี้ย
บอกเลยน้องจ๋าเสร็จยังถามดิ
เสร็จกันแล้วเนาะเจ๊หนูก็กวาดหลาย
เออถามก่อนดิ
ป้า
ที่แล้ว
ถามก่อนนะน้องจ๋าเสร็จยัง
เสร็จแล้วยังน้องจ๋า
เออดังๆดิไม่ได้ยิน
ดังๆหน่อยดังๆเหมือนกับว่าตะโกนช่วยด้วยอ่ะ
เฮ้ยมึงพูดอย่างนี้เดี๋ยวป้าก็
เออ
พูดดังหน่อย
เอออ่ะน้องจ๋าเสร็จยัง
เจ๊ น้องจ๋าเสร็จแล้วยัง
ดังอีกดังเลย
โอ้ยให้กูดังทำไมมากมายล่ะ
ดังๆเลยดังเลย
เออเออเออ
เดี๋ยวมึงก็ตายโดยอัตโนมัติหรอก
เออถามดิน้องจ๋าเสร็จยัง
เอาพูดดิพูดดิ
จากนี้รัตดาวัฒนาดานาย
อะ
เร็วดิ
มาโนรัตนา
น้องจ๋าเสร็จหรือยัง
เร็วดิเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วสิ
พูดดีๆดังๆ
อย่าเพิ่งจะสักทีนานเถอะกู
เออน้องจ๋าเสร็จหรือยัง
เร็ว
ถามสิ
กูนะกู
ตะโกนเลย
เออ
เฮ้ย
เฮ้
ไม่ตกใจเลยว่ะ
ย ตกใจเมื่อกี้ตกใจนิด
ไม่มีอ่ะ ไม่มีเส้นรู้สึกอะไรหรอกคนเนี้ย
นี่เมื่อกี้สะดุ้งอยู่นะ
เออเออ สะดุ้งแค่สะดุ้งแต่ไม่มีตกใจเหมือนนี่อ่ะเหมือนป้าหรอก
โอ้ ยเนี่ยเหรอ
เส้นสะดุ้งแกไม่มีแล้วอามเอ้ย
พระรู้เรื่องดี
หมดแล้วเส้นไอ้นี่แก
อาป้า
ฮะ
ตะโกนดังๆเลย
เรื่องอะไรอะ
น้องจ๋าเสร็จหรือยัง
น้องจ๋าเสร็จหรือยัง
ดังอีก
กูดังแล้วนะ
เอาดังเลย
เฮ้ยมึงโดนตาย
เออ
เอา
ก็
แน่เลย
ดังๆเลยเร็วๆ
ป้าเรียกมาเห็นน้องจ๋าขาเลยแปลว่าเขาไม่ได้ยินป้าต้องดังอัน
เอาดังเลยดังเลยดังเลย
เดี๋ยวชีวิตจริงกูก็
นี้
ตะโกนดังๆเลยเร็ว
มากันเต็มที่
ต้องดังกว่านี้
ศักดินรัตดาวัฒนาดาในมาโนรัตนาวัฒนาใส่ลูก
เร็วน้องไม่ตอบก็แปลว่าน้องไม่ได้ยินเอาดังอีกน้องไม่
ต้องดังกว่านี้ดังๆเลย
โอ้เจ๊ดังแล้วนะ
ได้ยิน ก็น้องไม่ได้ตอบก็ไปเขาไม่ได้ยินป้าสิ
ดังๆเลย
มึงพูดอย่างนี้เดี๋ยวมึงก็ตายเลย
ดังๆเลยป้าตะโกนเลยตะโกนดังๆเลย
เร็วสิดังอีกหน่อย
กูเป็นพยาบาลพระรู้
จะไม่
ตะโกนเลย
เรื่องหมด
จะไปไหมถามอามถามนี่จะไปไหม
จะไปไหมเนี่ยฮะจะไปไหม
จะไปเที่ยวไหม
แล้วมึงอยู่บ้านกูยังไงเนี่ย
จะไปตายไหมป้า
จะไปเที่ยวไหม
เจ๊จุกเจ้าสนาดาในมาโน
ป้าจะไปตายไหม
เออ
กูไม่ตายแต่
จะไปตายไหม
เออเออเออ
กูเป็นพยาบาลพี่โนดเป็นตำรวจ
ถ้าไม่ตายก็ตะโกน
เออ
เอ้ยพระสงฆ์
เออ
เร็วเร็ว
ก็ จัดการแล้วคนนี้ไม่ใช่ชีวิต
เร็ว
เร็ว
จริงนะ
จะไปตายไหมเร็ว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 
บอกน้ำฟ้าเสร็จได้ยัง
เดี๋ยวตะโกนเร็ว
น้ำฟ้าเสร็จหรือยัง
ดังอีกเอาดังๆเลย
น้ำฟ้าเสร็จหรือยังไอ้เฮีย
ดังอีกเอาดังอีกเอาดังอีก เอาดังอีก
เจ๊ ด่ามันนะไม่ได้ด่า
ไม่เอาคำด่า
ไปด่าทำไมแล้ว
เจ๊
ไม่เอาคำด่าเอาตะโกนดังเลย
ด่าหลานทำไมแล้วบอกให้เรียกน้อง
มึงไม่ใช่คนจริงบ้านกูเลยกูรู้ตัวดี
เออ เอาดังเงี้ยพูดเลย
เออเออเอาเอา
เฮ้ยสัตว์
พูดเลยพูดเลย
เออเอาดิเอา
เร็ว
เดี๋ยวพี่โนดพี่ดนัยพี่ศักดิน
ดูซิใครจะชนะเอา เอา
เดี๋ยวป้าพูด
ชีวิตจริงมา
ดูซิว่าอามจะ
เลยป้าพูดเลยพูดเลย
เอายายอยู่ไหมเอา
พูดเลยเร็ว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 พูดเลยพูดเลย
อืมเออเอา อืมอืมอืม
มึงน่าเดี๋ยวมากันเต็มที่เลยตำรวจ
พูดเลยเร็ว
อืมเร็ว
เขาเอาชีวิตจริงเขาช่วยเหลือเราหมดเลย
ป้าพูดเร็วเร็วพูดเลยตะโกนดังเลยป้าช่วย
อืม
เฮ้ย
อืมอืม
มึงเป็นใครแล้วให้กูตะโกนดังเนี่ย
อืม
เดี๋ยว
เป็นผู้อาศัย
ชีวิตจริงนะพาพูดกับเราอย่างนี้
อามตอบไปสิลูกเป็นผู้อาศัย
เดี๋ยวป้า ตะโกน
เดี๋ยว
เออเร็ว
เลย
พี่โนดมาพี่ดนัยมาพี่ศักดินมาหมดถือปืนมาหมด
เร็วป้า จะไปเที่ยวไหม
อืม
มึงถามอะไรกูล่ะ
เออ
ไปไหมตะโกนเลยจะไปก็
เออตะโกนเลย
เออ
ตะโกน
ล่ะ
จะไปไหม
น้อง
ไม่ใช่ชีวิตจริงนะพระสงฆ์ก็สั่งเรา
เรียกนี้น้องน้ำฟ้าเสร็จหรือยัง
ตะโกนตะโกนเร็ว พี่น้ำฟ้าเสร็จยังเร็ว
เร็วตอบไปเร็วน้องน้ำฟ้าเสร็จหรือยัง เดี๋ยวเร็วสิป้าจะไปแล้วเร็วๆ
อะไร
จะขึ้นรถแล้วเรียกน้องน้ำฟ้าเสร็จหรือยัง
ตะโกนเลยตะโกน
ฮะ
น้องน้ำฟ้าเสร็จหรือยัง
น้องน้ำฟ้าเสร็จหรือยัง
ดังอีก
ดังแล้วโว้ย
ยังดังไม่พอเลย
ไอ้สัส
ดังเลยนะ
เจ๊ดูมันพูดนะ
เออดูสิดูสิป้าเสียงค่อยอะน้องไม่เห็นตอบเลย
เจ๊เขาก็นั่งดีนะเดี๋ยว
ตะโกนดังอีก
เจ๊จุกเจวัฒนาดานายมาโนดรัตนาวัฒนาใสลุงเป็น
ไม่ต้องมาดังมาโนดเลย
เออ
จริง
โอ้โหโอ้โห
เนี่ยพระก็จัดการนะพ
เต็มหน้าเลย
ระพูดกับเราอย่างนี้เลย
เต็มหน้าเลยคุณรัตนาเลยเต็มคาราเบลเลย
เต็มคันเลย
คนที่ไม่ใช่
เร็วป้าเดี๋ยวจะไปลงโรงก็ได้เร็ว
เออ
มึงก็ไปลงคนเดียวเหอะ
เดี๋ยวจะไปเข้าโรงกันนะ
เออมึงก็ไปคนเดียวเหอะกูเป็นพยาบาลกูรู้เรื่องหมด
เดี๋ยวป้า
อืม อืม
เดี๋ยวมากันหมดเลยนะพี่โนดพี่ดนัย